มีโจทย์เรื่องของคุณทักษิณกลับบ้านด้วยมันทำให้การตัดสินใจของเพื่อไทยเนี่ยมันไม่อิสระ โจทย์หนึ่งก็อยากให้ popular ของ เพื่อไทยดีขึ้นอีกโจทย์หนึ่งก็ต้องแบบอาจจะมีเรื่องของคุณทักษิณกลับมาบ้านด้วยถึงแม้คุณทักษิณไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยก็ตามเถอะเกี่ยวไหมพี่โอ
ครับ เอาตัดวงจรคุณทักษิณออกไป
ไม่เกี่ยวแต่ว่ามันก็มีสมการนี้อยู่ในการสูตรจัดตั้งรัฐบาลไง
ครับลำพังเพียงแค่ สลัด ก้าวไกลที่เกาะแข้งกัดขาอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ยากลำบากครับ หลายหลายเรื่องที่เพื่อไทยคิดว่าจะง่ายดันไม่ง่ายครับไม่ง่ายแม้ว่าก้าวไกล จะพ่ายโหวตในสภาแต่เส้นทางการที่เพื่อไทยซึ่งมาด้วยคะแนนเสียง141เสียงเป็นพรรคอันดับ2และจับมือกับขั้วที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนั้นน่ะ จะสลัดทิ้งก้าวไกลไม่ได้เลย
โจทย์ของทักษิณกลับบ้านนั้นแน่นอนครับ ขั้วอำนาจเก่าต้องถามว่าคุณมีก้าวไกลในสมการไหม
นี่ไง
ถ้ามีก้าวไกลผมว่าโอกาสคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยน้อยนะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะแบบง่ายขึ้น
ตอนนี้เพื่อไทยโดนกดดันอย่างหนักครับ
จากขั้วอำนาจเก่า นะซึ่งตอนช่วงนั้นก่อนตอนนี้คือ ผ่านทั้งสสกลุ่ม188 ผ่านทั้งสวที่โจทย์บอกว่าต้องไม่เอาก้าวไกล
ครับ ครับ
มันตอนนี้ผมว่ามันเกิน112ไปแล้วก็คือว่าพยายามบอกว่าไม่เอาก้าวไกล
คือ
ผ่านทางพรรคเก่า188ผ่านทางสวและกลุ่มทุนไอ้นี่คือแรงกดดันไปสู่ที่เพื่อไทยตัดสินใจว่าจะตั้งรัฐบาลร่วมก้าวไกลไหมนะหรือว่าทิ้งก้าวไกลออกไปนะซึ่งต้องคิดอีกด้านหนึ่งว่าเพื่อไทยในต่อไปการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาเป็นคู่แข่งโดยตรงกันเลยนะ
ถูกต้องครับ
โอ้นี่โจทย์ซ้อนโจทย์นะพี่โอ
โจทย์ซ้อนโจทย์ของเพื่อไทยตอนนี้ชัดเจนที่สุดหลังจากกวักมือโบกยกมือเรียก118 เสียงของพรรคขั้วอนุรักษ์นิยมที่ผ่านการเลือกตั้งมาเช่นเดียวกันนะเป็นประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน ไม่สามารถปฏิเสธได้แต่4พรรคการเมือง5พรรคการเมืองที่มาพูดคุยกับเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นแหละยื่นเงื่อนไขว่า1ไม่ร่วมสังฆกรรมกับคนที่แก้112 2ไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคการเมืองที่มีแนวคิดในเรื่องการแก้มาตรา112ว่าด้วยเรื่องสถาบันครับ
ครับแน่นอนครับ
เดินไม่ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ที่เขา หวังตอนแรกๆเลยคิดว่าเป็นโจทย์ง่ายแต่ยากก็คือโจทย์นี้ครับโจทย์9พรรค312นี่คือโจทย์ที่คิดว่า
ครับ
จะปิดเกมเร็วภายในสัปดาห์นี้แล้วก็โหวตนายกภายในวันที่27แต่สุดท้าย
แต่
เกมนี้มันเคลื่อนไปยาก
เคลื่อนไปยากครับเพราะหนึ่ง เงื่อนไขเดิมที่เพื่อไทยเคยประกาศไว้เนี่ยไม่เอาลุงไม่เอาพลังประชารัฐเช่นเดียวกัน
ครับ
ไม่เอารวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันมันทำให้ เดินลำบากครับ
ครับ
ครั้นจะไปเอาพรรคอื่นๆเข้ามาร่วม ก็เขา เป็นปฏิปักษ์ต่อก้าวไกล
ถูกต้องครับ
ครั้นจะถีบก้าวไกลออกไปจากยก ในพันธกิจเดิมมันก็ยากเพราะตอนนี้ด้อมส้มแฟนคลับประชาชนต่างกดทับไปที่เพื่อไทยหมอชลน่านคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ครับ
โอ้ดิ้นไม่หลุดเลยครับ
ครับ
พี่วีในขณะเดียวกันนี่แค่ดิ้นจากมวลชนไม่หลุดนะในพรรคเองก็ดิ้นยากครับ
เพราะนั้นสูตรแรกที่กะว่าจะปิดเกมเร็วก็คือเกมการหารือกับทั้ง5พรรค ดูท่าทีแต่ละพรรคเริ่มจากคุยนั่นนะฮะเอาดูท่าทีพลังประชารัฐ
เอา เริ่มจากคุยแรก
จากนี้ดิเข้าไปท่านแรกนี่
ท่านแรกก่อน
เพราะไม่ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในฐานะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้ถึงแม้จะลดเพดาน112ไอ้นี่ก็แรงนะ
นี่เป็นการหารือกันเพื่อแก้วิกฤตทางการเมืองครับ
ครับ
ครั้นไปหารือกันกับอีกสองพรรคเอา
ไอ้นี่ก็ไม่ร่วม
เริ่มต้นจาก
ก้าวไกล
รวมไทยสร้างชาติ
ไม่ร่วมก้าวไกล
ชัดเจนครับ
ไม่เรื่องของแก้ 112พลังประชารัฐล่ะ
ไม่ทำงานร่วมกัน พลังประชารัฐก็เช่นเดียวกันครับคุณสันติพร้อมพัฒน์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปพูดคุยก็ยืนยันครับไม่สนับสนุน มาตรา112หากจะมีการแก้ไข ไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายในการแก้ไข มาตรา112ซึ่งเกี่ยวพันกับสถาบันและ การไม่เคารพประมุขของประเทศครับ
มาดูท่าทีพรรคสองชาติ
เจอเหนื่อยเลย
พรรคสองชาติ ชาติไทยพัฒนา
วราวุฒิศิลปอาชาครับแหมคาดเข็มขัดแดงไปเลยนะวันนั้นไปเยี่ยมพูดคุยหารือกันบอกว่าพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่ต้องไม่ทำงานร่วมกับพรรคการเมืองที่มีนโยบายเกี่ยวข้องกับการแก้ไขหรือยกเลิกกับมาตรา112ครับ โอ้ทันทีเลยครับอ้าวพรรคชาติพัฒนากล้าล่ะ
ถ้า ไม่เห็นด้วยการแก้ไขมาตรา112ให้คงไว้แบบเดิม
เห็นไหมครับ
นี่
เอาละคราวนี้จะไปดึงเอาขั้ว118เข้ามา ก็ไม่ได้ทางเดียวของเพื่อไทยตอนนี้
ครับ
คือต้องไปหาเสียงจากสวมาหนุนเพื่อไทยครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะดึงขั้ว188มาร่วม กับรัฐบาลแกนนำเพื่อไทยนั้นค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขแต่ละท่านมีเงื่อนไขอะไรลองฟังเงื่อนไขทั้ง5พรรคครับ
หากจะต้องร่วมงานร่วมรัฐบาลกับพรรคบางพรรคนะครับที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกันเราขอไม่ร่วมดีกว่า
คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้นะครับถ้า ในการร่วมยังมีพรรคก้าวไกลอยู่
อุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลกับเราเนี่ยไปกันไม่ได้เลย
นโยบายในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลนั้น ถ้ายังคงอยู่พรรคชาติพัฒนากล้าก็ไม่สามารถในการที่จะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยได้
แนวทางนะครับของพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ มีแนวคิดเช่นเดียวกับชาติไทยพัฒนาคือเราไม่ไปแตะต้องมาตรา 112 ไม่แก้ไขไม่ยกเลิก เราสามารถมาพูดคุยทำงานกันได้
เป็นไงพี่โอเป้าหมายเดียวกันหมดเหมือนมีสคริปต์อันเดียวอะเหมือนสคริปต์อันเดียวสคริปต์เหมือนอันเดียวกัน
เหมือน คือคำแถลงของพรรคขั้วรัฐบาลเดิมที่เพื่อไทยไปเชิญมาพูดคุยหารือว่าแนวทางการ ตั้งรัฐบาลเนี่ยจะทำกันอย่างไรเป้าหมายเดียวกันครับส่งสัญญาณไปที่ไหนไม่ได้ส่งสัญญาณไปที่เพื่อไทยนะแต่ส่งสัญญาณนั้นออกไปอย่างก้าวไกล
ครับ แน่นอนครับคือกดดันให้ก้าวไกลเนี่ยออกจาก แกนนำออกจากการร่วมรัฐบาลเป้าหมายชัดเจนมาก
และผลของการหารือกันในตั้งแต่ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ ปฏิกิริยาของมวลชนตอนนี้กระแทกไปที่ไหนครับไม่ได้กระแทกเข้าไปที่พรรคที่มาพูดคุยกระแทกไปที่เดียวครับ พรรคเพื่อไทย
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าการเชิญขั้ว188มาตอนนี้พี่วีบรรดาด้อมส้ม แฟนคลับนะ
ครับ
บรรดานักวิชาการ
วิพากษ์วิจารณ์
ถล่มวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงเพื่อไทยว่าท่าทีแบบนี้เขาล้ม MOU และเลิกการจับมือกับ8พรรคพันธมิตรแน่นอนแล้วแม่จ๋า
ครับ
แล้วทีนี้พี่วีแล้วที่หารือกันฝ่าวิกฤต ธรรมนัสสันติไผ่ลิกภูมิธรรม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ผู้คนหวั่นไหวกับเรื่องนี้หมดเลย
ถูกต้องครับ
มันจะเดินหน้ากันอย่างไรล่ะครับในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ครับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมันมีปฏิบัติการหนึ่งที่ ย้อนขอดเกล็ดเพื่อไทยให้เดินไปไม่ได้ครับ
ครับ
นั่นคือปฏิบัติการฟุตปรินท์
อืม
คำพูดในอดีตกลับมา สอยบรรดาคนที่กำลังเดินเกมสลัด ก้าวไกลครับ
ครับ
มีการไปขุดออกมานี่ 22 เมษาคุณนิดเศรษฐาทวีสินไปหาเสียงไว้ ประกาศชัด เราไม่ต้องการร่วมกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ขอให้พี่น้องชาวเลยร่วมเป็นสักขีพยานครับ
ตอนที่เลยนะ
โอ้
23 เมษาอุ้งอิง
ปลาสายใหญ่ที่ดอนเมืองครับอุ๊งอิ๊งกับเศรษฐา ยืนยันว่าไม่จับมือกับสองลุง นี่
ครับ
ต่อมาคุณหมอชลน่าน
เดือนเมษาเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ กำลังถือ เผือกร้อนอยู่ในมือ ผมหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับ
ครับ
อันนี้พอแก้ได้นะไม่จับมือกับพรรคสองลุง
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นผมพร้อมลาออก
17 พฤษภาคมนี่ใส่รูปผิดว่าครับ
ใช่คุณทักษิณนี่แหละ
<laughs> อ๋อเลย โดนไอโอปั่นจะจับมือกับลุงป้อม ต้องออกมาย้ำว่าไม่เอาสองลุง
เห็นไหมล่ะ
นี่เขาไม่เอาสองลุงกันหมดเลยนะ
เห็นไหมล่ะแล้วมันจะเดินไปยังไงในเมื่อสภาตอนนี้
ครับ
พูดง่ายๆคือมีปฏิกิริยาไม่เป็นมิตรกับก้าวไกลและก้าวไกลเองก็ไม่เป็นมิตรกับสภาเอาละสิ
ครับ แต่เมื่อนักข่าวไปถามเลขาธิการพรรคก้าวไกลว่าเงื่อนไขที่5พรรคที่ได้คุยกับเพื่อไทยนั้นมันมีเรื่องของ112ถ้าไม่มี12แล้วเนี่ยจะทำให้ง่ายไหมในการที่จะเข้าร่วมรัฐบาล เลขาธิการพรรคก้าวไกลก็บอกว่าเรื่องการแก้มาตรา112ผมขอร้องขอรอฟังก่อน ส่วนที่บางพรรคมีธงว่าไม่ขอร่วมพรรคก้าวไกลนั้นเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยคงต้องเลือก ในที่สุดจะได้เสียงสวเพราะได้มีการพูดกันแล้วแม้จะไม่มีเสียงส่วนใหญ่แต่มี56คนซึ่งหากได้เสียงสวมากพอสมควรก็น่าจะได้หรืออาจจะได้เสียงสสเพิ่มไม่ต้องมากส่วนมีเงื่อนไขเรื่อง1-2เนี่ยหากยังมีเป้าหมายจะตั้งรัฐบาล8พรรคให้ได้เนี่ยผมคิดว่า ยังมีทางออกเสมอเฮ้ยผมว่าน่าสนใจนะคือต้องการให้8พรรคถ้าฟังนี้คือมีการถอยได้นะ
ผมพยายามอ่านนัยยะที่พี่ต๋อม ชัยธวัฒน์ส่งสัญญาณออกมาหนึ่งเพื่อไทยเนี่ย จะต้องไปพิจารณาเอาเองว่าจะเลือกทางใดหรือทางหนึ่ง
แต่ถ้าเลือกยังเดิน8 พรรค
แต่ถ้าเดินกับ8พรรค
ให้มาคุยกัน
ไอ้112ยังมาคุยกันได้
น่าสนใจนะ
นั่นแสดงว่า ก้าวไกลเองก็มีท่าทีถอยออกมาแต่การถอยแบบนี้ เขาบอกว่าในมิติหนึ่ง
ครับ
ก้าวไกลแพ้กระดานนายกรัฐมนตรีแต่มาถอยในสภาวะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ครับ
อาจจะเป็นไปได้แต่ในเกมเข้าสู่อำนาจก้าวไกลแพ้แต่เกมว่าด้วยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลฝั่งอนุรักษ์นิยมแพ้
ครับก็ถือว่าถ้ายอมถอยเนี่ย ก้าวไกลเนี่ยจ่าย ต้นทุนพอสมควรนะ
ใช่
ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคำถามว่าแล้วเพื่อไทยโดนแรงกดดันเรื่องอะไรบ้าง เพื่อไทยโดนแรงกดดันเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นะครับอันแรกเลยก็คือว่าตอนนี้ถูกกดดันว่าที่จะสลัดเนี่ย สลัดก้าวไกลไอ้นี่แรงต่อต้านเยอะมากนะ
สลัดก้าวไกลโดนแน่ ใช่ครับ
กระแสต่อต้านอันที่สองคือผนึกสองพรรคลุงเมื่อกี้เห็นแล้ว
เห็นไหม
ที่โจทย์ยากอีกอันหนึ่งก็คือว่า 118 ตอนนี้ค่อนข้างที่จะจับมือกันเพราะรู้ว่าเขามีอำนาจต่อรองสูงนะเพื่อให้ก้าวไกลเนี่ยหลุดโคจรรัฐบาลเราพูดตลอดนะครับ188ขั้ว188จะเข้าร่วมรัฐบาลไม่ได้หากก้าวไกลยังอยู่ในสมการและก้าวไกลก็ทราบดี
ครับ ครับ
<laughs> นี่คือโจทย์อุปสรรคของเพื่อไทยเลยฮะ
โอ้โห อุปสรรครัฐบาลใหม่มันกดทับประเทศไทยอยู่ครับ วงจรตอนนี้กระบวนการตัดสินมันอยู่ที่เดียวครับ ไม่ได้อยู่ที่เพื่อไทยครับ
ครับ
แต่อยู่ที่ก้าวไกลนี่แหละว่าตกลง จะทางแพร่งแรก ร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้าน แต่ตอนนี้ท่าทางก้าวไกลชัดเจนที่สุดครับขอร่วมรัฐบาล
<laughs> ครับ
แต่เป็นโจทย์ของเพื่อไทยที่ไปหารือต่อไปกับพรรคร่วมและไปหาเสียงออกมาได้ยังไงมาคุยกันกับก้าวไกล
ก็บอกตอนนี้เหมือนว่าก้าวไกลถูกลุกเพื่อที่จะผลักให้เป็นฝ่ายค้านแต่ล่าสุดในการลงพื้นที่
ครับ
พัทยาจันทบุรีระยองเนี่ยคุณพิธาส่งสัญญาณชัดเจนว่า จะไม่ยอมแพ้นะครับ
ผมคิดว่าตอนนี้คุณค่าที่สำคัญก็คือสัจจะ ไม่ใช่เสียสละ แต่ว่าก็คือสัจจะที่ได้ เคยให้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ตามที่เขาคาดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการถ้าเรารักษาสัจจะกับพี่น้องประชาชนไว้เนี่ยมันก็ไม่ต้องมีใครที่จะต้องเสียสละ เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎกติกาที่มันมีอยู่มาตามความครรลองการเมืองที่มันเป็นปกติ แต่ในขณะเดียวกันถ้าบอกว่าให้เสียสละนี่เหมือนกับว่าเอาคะแนน 44 ล้านเสียงไปเทกระจาด แล้วทำให้ประชาชนผิดหวังเนี่ยผมคิดว่าตอนนั้นน่ะมันต้องยึดสัจจะให้มั่น แล้วก็ยึดหลักการให้มั่นมากกว่าการที่จะมาบอกว่าใครควรที่จะเสียสละไม่ใช่เสียสละ แต่ว่าเอาหลักการแล้วก็เอาความปกติที่มันควรจะเป็นมาเป็นตัวตั้ง
นี่ไปย้อนคำพูดของคุณเสรีพิสุทธิ์ที่พยายามบอกให้ก้าวไกลและคุณพิธาเสียสละนะ
เอาละสิ เอาละสิ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่บอกว่ายังมีทางออกมันก็มีทางตันอีก
ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ผมไม่ยอมถ้าเรือรั่วต้องช่วยกันอุดรู เฮ้ยเพราะฉะนั้นการว่ามีปัญหาและถีบลงเรือไม่ใช่ต้องช่วยกันอุดรูใน8พรรคเนี่ยอุดตีปัญหาตรงไหน
มันไม่เกี่ยวกับ 8 พรรคนะคุณอย่าเอามาเกี่ยว8 พรรคมันเกี่ยวกับเรื่องของก้าวไกล เพื่อไทยพยายามบอกอย่างนั้นแต่ก้าวไกลบอกไม่ใช่มันเป็นเรื่องของฝั่ง8 พรรคที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
คนที่อยู่ในเรือ คนที่อยู่ในเรือ
ไม่ยอมสละเรือครับ
ครับ
โอ้คราวนี้เกมการเมืองติดล็อกครับ ตอนนี้ถามว่าเพื่อไทยเนี่ยจะเดินเกมอย่างไรเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับ
คุณชัยธวัฒน์ส่งสัญญาณชัด ห้ามเพื่อไทยไม่ได้
ครับ
ในเมื่อฝั่งหนึ่งบอกว่าอุดมการณ์ของการทำงานไม่ตรงกับพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยก็ต้องเลือกว่าอุดมการณ์ตรงกับใคร
ผมว่าวันนี้
โอ
เล้ขาธิการพรรคก้าวไกลส่งสัญญาณ ชัดและแรง ชัดและแรงห้ามเพื่อไทยไม่ได้ ห้ามเพื่อไทยไม่ได้นะเพื่อไทยก็คงต้องเลือกว่าอุดมการณ์ตรงกับใครเพราะทั้ง5พรรคบอกว่าอุดมการณ์ไม่ตรงอุดมการณ์ไม่ตรงอุดมการณ์ไม่ตรง เลยไปเข้าร่วมกับเพื่อไทยไม่ได้เพราะ เป็นหน้าที่ของเพื่อไทยที่ต้องเลือกว่าให้ชัดว่าอุดมการณ์เพื่อไทยตรงกับใครครับ
หากบอกว่ามันไม่มีทางอื่น นะครับไม่สามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเหตุผลนี้ นะแล้วพรรคที่คิดว่าเพื่อไทย ไปคุยแล้ว มันถึงสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเลือกนะครับ ซึ่งผมยังไม่คิดว่าถึง นะครับต้องย้ำอย่างนี้ก่อนแต่ถ้าต้องเลือกก็ในเมื่อ พรรคจำนวนหนึ่ง บอกว่าอุดมการณ์และวิธีการแนวทางในการทำการเมืองไม่ตรงกับก้าวไกล ก็เพื่อไทยก็คงเป็นก็จำเป็นต้องเลือก นะครับถ้ามันเดินถึงสถานการณ์นั้นจริงๆว่าแล้วพรรคเพื่อไทยมีอุดมการณ์และแนวทางทำงานทางการเมืองใกล้เคียงกับใครมากกว่า
โอ้โหเป็นไงพี่โอ
เห็นไหมล่ะ
ถ้าต้องเลือกเนี่ยเพื่อไทยต้องเลือกตีอุดมการณ์ตรงกับใคร
นี่ ชัยธวัฒน์ก็ไม่หลุดครับถ้าหลุดบอกว่าถ้าไม่เลือกก็บอกเราแค่นั้นแหละครับเกมมันก็จะเป็นอีกแบบแต่พอบอกว่าต้องตัดสินใจเองคราวนี้ตัดสินใจไม่ได้
ครับ
แนวทางของเพื่อไทยตอนนี้
ต้องเลือกอะไรครับ
สุทินคลังแสงออกมาบอกชัดเจนครับอ่านนัยยะชัดเจน เดินไปทางสามแพร่ง
ครับ
แพร่งแรกพี่วี ยอมเป็นฝ่ายค้าน8พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยกอดคอกันไม่ทิ้งกัน ทางนี้ก็จะกลายเป็นดับความหวังของประชาชนที่เลือกก้าวไกล151เสียงเพื่อไทยมา141เสียง เพราะ188เขาจะได้สิทธิ์ในฐานะพรรคอันดับ3ถ้าจะตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ
ทางแพร่งที่2กอดคอกันเหมือนเดิม MOU เหมือนเดิม แต่ขอให้ก้าวไกลลดเงื่อนไขลงมาหน่อยได้ไหมในมาตรา 112 รัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลก้าวไกลและ6พรรคการเมืองมารวมกันเหมือนเดิม
ครับ
แต่หากก้าวไกลไม่ลดสภาสวไม่รับทางที่2ก็จบอีก
ซึ่งอันนี้ถ้าลดเงื่อนไขมาก็อาจจะได้เสียง
ก็อาจไปเจรจาใหม่
หนึ่งก็ได้เสียงสวอาจจะเพิ่มนะจาก13คนเดิมตอนคุณพิธาและก็อาจจะได้เสียงจากพรรคในกลุ่ม188บ้างบางพรรคนะเพราะหาเป็นไปได้ทางนี้ทางแพร่งที่2แพร่งที่3ล่ะ
ครับ อาจจะเป็นไปได้ แพลงที่3ต้องตั้งรัฐบาลโดยมีเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น
ครับ
นะครับ และอาศัยเหตุผลว่าคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนที่เลือกเข้ามา ต้องตัดก้าวไกลแล้วล่ะ สละน้องไปเป็นฝ่ายค้านเพราะน้องไม่ลดเงื่อนไขมาตรา 112
สละน้องเป็นฝ่ายค้านแต่ดึงขั้ว188มา
แต่ก็อธิบายได้ว่าเราไม่ใช่ข้ามขั้วนะ ฟัง ฝั่งเดิมเนี่ยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลฝั่ง118เขาเข้ามาร่วมกับเราเอง
<laughs> อธิบายดีจัง
นะ แต่อาจจะอธิบายอย่างนี้มันได้ยังไงล่ะครับ
ครับ
อาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผอ.หลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา
ครับ
นิด้าบอกว่ายังไงครับพี่วี
คือถ้าทิ้งก้าวไกลไปนะแม้เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลได้แต่คงอยู่ไม่สุข <laughs> อยู่ได้แค่วันพฤหัสนะเพราะในสภาก็ต้องเจอฝ่ายค้านที่เข้มแข็งอย่างก้าวไกล
ครับ
ก็คงทำงานไม่ง่ายขณะที่นอกสภาก็เจอกับการชุมนุมรายสัปดาห์
เห็นไหมล่ะ
ฝ่ายค้านนี่แต่ยังไม่รวมถึงถ้าเป็ดประชาธิปัตย์อยู่ฝ่ายค้านด้วยนะฝ่ายค้านประชาธิปัตย์บวกก้าวไกลนี่ก็มันน่าดูเหมือนกันนะ
โอ้โหตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำที่จะมีการเสนอต่อที่ประชุมสภาให้โหวตกันนัดกันวันที่28อาจ27อาจจะไม่ง่ายแล้ว
ตอนนี้แนวโน้มมากที่จะต้องเลื่อน การโหวต นายก วันที่27ไปก่อนไม่ใช่เรื่องของ ไอ้ที่เขายื่นนะ ไม่ใช่ไอ้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นนะ
ครับ
ศาลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ในความที่ไม่พร้อมของเพื่อไทยแล้วก็การจัดตั้งรัฐบาลผมว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การโหวต27ต้องเลื่อนไป
นี่เลื่อนเพราะเหตุผลว่ายังไม่พร้อมสองต้องไปหาเหตุผล ในเรื่องสิ่งที่เคยพูดไว้ในอดีตที่ตามมาหลอนในปัจจุบัน
ครับ โอ้
ลุงสองลุงไม่อยู่แล้วจะหาเหตุผลอะไรเพราะพรรคเหล่านั้นไม่ได้เป็นพรรคของสองลุงอีกต่อไป แต่จะเป็นพรรค
ครับ
ที่มาจาก สองลุงนั่นแหละที่นำมาสู่หาเสียงแต่สองลุงไม่มีบริบทอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นอดีตที่หลอกหลอนกับแกนนำของเพื่อไทยมีอะไรลองย้อนกลับไปฟังอดีตครับ
ล่าสุด
หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ
ดูหน้าดิฉันไว้ ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ การรัฐประหารที่เกิดขึ้น2 ครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ นะคะแต่ถามว่า คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคนที่ทำรัฐประหารมาดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม อันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว
เป็นไงพี่โอ
เห็นไหมล่ะ
อดีตหลอกหลอนนะ
อดีตมันหลอน
คือในอดีตเนี่ยเรื่องของสัจจะในทางการเมืองเนี่ยถูกย้อนกลับมาเล่นงานตลอดนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่ออดีตหลอกหลอนถูกกดดันว่า ทำยังไงแบบไม่มีแบบเคยสัญญาว่าไม่มีสองลุงเนี่ย จะทำยังไงผมว่าเดี๋ยวรอเบรกหน้าได้ไหมว่าเพื่อไทยจะทำอย่างไรสูตรแบบไหน
ครับ
ถึงพรรคเพื่อไทยที่สามารถเดินได้โดยไม่มีลุงครับ